นะสังเกตให้ดีฮะ จิตนะเวลาเราจะสังเกตมันเกิดดับเนี่ยเราสังเกตได้สองอย่าง อันหนึ่งเราสังเกตมันเกิดดับผ่านเจตสิก คือผ่านสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตนะผ่านความรู้สึกสุขทุกข์ความผ่านความจำได้หมายรู้ผ่านความปรุงดีปรุงชั่ว อีกอันหนึ่งเราสังเกตความเกิดดับของจิตผ่านทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเนี่ยแยกได้สองทางนะ มีวิธีที่จะดูว่าจิตไม่ใช่ตัวเรา อย่างเราภาวนาเรื่อยๆนะใจเราปกติอย่างเงี้ยอยู่ๆสัญญาความจำได้ถึงไอ้คนนี้ผุดขึ้นมานะพอสัญญาทำงานสังขารก็จะทำงาน สัญญาและเวทนานะมันทำให้สังขารเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเรียกสัญญากับเวทนาเนี่ยว่าจิตตสังขารชื่อว่าจิตตสังขารคือตัวปรุงแต่งจิตนะมันทำให้จิตมันทำงานขึ้นมา อย่างอยู่ๆใจเรานึกถึงคนนี้ขึ้นมานะ โทสะมันขึ้นจำได้ไว้มีความจำได้ไว้ไอ้นี่ร้าย นะโทสะก็ปรุงขึ้นมา โทสะปรุงขึ้นมาเนี่ยเรามีสติเห็นอยู่นะ เราก็จะเห็นนะ จิต มันถูกโทสะครอบกลายเป็นจิตโกรธ พอเรามีสติรู้ทันความโกรธกับจิตจะแยกออกจากกัน เราจะเห็นจิตไม่ได้โกรธจิตเป็นคนรู้ว่าโกรธนะคนทั่วไปในพอโกรธเนี่ยก็คือจิตมันโกรธละ แต่พอเราภาวนาดีๆเราจะเห็นนะความโกรธกับจิตมันคนละอันกันนะเนี่ยเราจะเห็น ความแตกต่าง ตรงเนี้ยเราเห็นจิตเกิดดับ เป็นจำนวนมากแล้วนะแต่ถ้าพูดย่อๆพูดหยาบๆเพื่อเราเห็นจิตโกรธเกิดขึ้น พอเรามีสติรู้ทันจิตโกรธก็ดับเกิดเป็นจิตไม่โกรธ เห็นไหมจิตมันไม่เที่ยงแล้วประเดี๋ยวก็โกรธประเดี๋ยวก็ไม่โกรธประเดี๋ยวก็โลภประเดี๋ยวก็ไม่โลภ ประเดี๋ยวก็หลงไปนะประเดี๋ยวก็เสื่องซึมอะไรเงี้ยวุ่นวายเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็รู้นะสารพัด นี่เราเห็นนะจิตมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเห็น ความเปลี่ยนแปลงของมันผ่าน เจตสิกคือองค์ธรรมที่เกิดร่วมกับจิต อย่าง มันเห็นจิตโกรธเกิดนะพอเรารู้นะจิตโกรธก็ดับแล้วนี่จิตสองดวงแล้วนะไม่ใช่ดวงเดียวกันนะ เราจะเห็นนะจิตมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอันนี้อย่างหนึ่งนะอันนี้อย่างต้นๆเนี่ยง่ายๆหน่อย แต่ถ้าสติเราเร็วจริงนะเราจะเห็นจิตเกิดดับทางอายตนะได้ จิตที่ไปดูรูป เกิดขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับ จิตที่ไปฟังเสียงเกิดขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับ จิตที่ไปคิดเกิดชั่วขณะแล้วก็ดับแต่มักจะคิดซ้ำ นะเราเลยคิดอะไรได้ยาวๆในความเป็นจริงตรงที่เราคิดเรื่องยาวๆนะจิตเกิดไปไม่รู้กี่แสนครั้งแล้วนะเกิดดับเกิดดับทียิบเลย เนี่ยเราค่อยๆสังเกตนะ จิตเกิดที่ตา แล้วก็ดับจิตเกิดที่หูแล้วก็ดับจิตที่ไปคิดเกิดแล้วก็ดับจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดแล้วก็ดับนะเนี่ยฝึกเรื่อยๆนะถ้าเราได้จิตผู้รู้แล้วนะ จิตเราตั้งมั่นอยู่อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าจิตผู้รู้มันอยู่ชั่วคราวมันก็ดับกลายเป็นจิตผู้คิดอันนี้หลงไปทางใจ จิตผู้คิดอยู่ชั่วคราวสติรู้ทันจิตผู้คิดดับเกิดเป็นจิตผู้รู้ นะจิตผู้รู้อยู่ชั่วคราวเห็นอะไรแวบๆนะ จิตผู้รู้ดับเป็นจิตผู้ไปดูรูป พอเรามีสติรู้ทันว่าจิตมันวิ่งไปดูรูปแล้ว จิตที่หลงไปดูรูปมันดับนะมันจะเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาการดูรูปอยากจะดูมีความจำเป็นต้องดูมันก็ดูนะ พระอรหันต์ก็มีตาที่จะเห็นรูปนะ แต่ว่าจิตนะมันไม่ไหลเข้าไปที่รูป จิตมันตั้งมั่นมันไม่ไหลไปไหลมานะ จิตของพวกเรามันจะรู้สึกว่าไหลไปไหลมานะ ที่จริงมันไม่ได้ไหลหรอก นะมันเกิดที่ตาแล้วก็ดับมันเกิดที่หูแล้วก็ดับมันเกิดที่ใจแล้วก็ดับมันเกิดดับดับ เราดูไม่ทันเราเลยรู้สึกว่าโอ้ตอนนี้มันวิ่งไปดูแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปฟังแล้วก็วิ่งกลับมาวิ่งไปคิดแล้วก็วิ่งกลับมานี่เราเห็นอย่างนี้ ถ้าสติเราดีเราเห็นจิตที่ไปดูมันก็อันหนึ่งนะ พอเรารู้ทันว่าตอนนี้จิตหลงดู จิตก็ไม่หลงดูจิตหลงดูดับเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมา ไอ้จิตผู้รู้อยู่ชั่วคราวเราอย่าไปรักษามันนะอยู่ชั่วคราวมันก็ดับมันเกิดจิตผู้คิดขึ้นมาอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆเราจะเห็นนะจิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่คนที่จะเห็นจิตเกิดดับแบบที่หลวงพ่อพูดได้เนี่ย จะต้องฝึกจนได้จิตผู้รู้ซะก่อน ถ้าเรามีแต่จิตผู้หลงนะจิตเราก็เหมือนหมาจรจัดเราวิ่งไปบ้านนี้ไปคุ้ยถังขยะบ้านโน้นวิ่งไปเรื่อยๆๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ถ้าเราฝึกจนกระทั่งเรามีจิตผู้รู้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าจิตมันเกิดดับนะ เป็นผู้รู้อยู่ดีๆอ้าวกลายเป็นผู้คิดแล้ว นะพอรู้ทันจิตผู้คิดดับเกิดเป็นจิตผู้รู้ จิตผู้รู้อยู่ชั่วคราวอย่าไปรักษามัน มีอารมณ์มายั่ว จิตผู้รู้ก็ดับเป็นจิตผู้หลงไปดู พอสติรู้ว่าจิตหลงไปดูจิตหลงไปดูดับเกิดเป็นจิตผู้รู้อีกเห็นไหมมันจะมีจิตผู้รู้มาขั้นขั้นขั้นนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกให้ได้จิตผู้รู้ก่อนนะเราถึงจะเห็นจิตเกิดดับได้ ถ้าเรามีแต่จิตผู้หลงเราไม่เห็นจิตเกิดดับหรอกนะ